เปิดไทม์ไลน์สาวติดโควิด -19 เข้าเมืองจากเมียนมา ป่วยแต่ยังตระเวนเที่ยวทั่วเชียงใหม่ ผงะผู้สัมผัสเสี่ยง 326 คน เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2563 นายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ รักษาการอธิบดีกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์ปรีชา เปรมปรี รองอธิบดี คร.และนายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวร ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป แถลงข่าวข้อเท็จจริงการติดเชื้อโควิด -19 ของหญิงไทยอายุ 29 ปีที่จังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์โสภณกล่าวว่าเคสนี้ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคโควิด -19 เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน เป็นการติดเชื้อจากต่างประเทศเนื่องจากช่วงวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 23 พฤศจิกายน ไปทำงานที่พม่าวันที่ 23 พฤศจิกายน เริ่มมีไข้ปวดศีรษะถ่ายเหลว กินยาลดไข้เอง วันที่ 24 พฤศจิกายน กลับมาที่ประเทศไทยเมื่อเวลา 5:30 น.ทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แล้วต่อรถตู้เข้าอำเภอเชียงราย แล้วต่อรถตู้เข้าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย และเข้าเชียงใหม่โดยรถบัสโดยสารประจำทางปรับอากาศ ออกเวลา 11 น.ถึงเชียงใหม่เวลา 14:51 น.แล้วใช้บริการแกร็บคาร์คันแรกกลับคอนโด ช่วงกลางคืนมีประวัติไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านสันติธรรมร่วมกับเพื่อน2คน มีการสูบบุหรี่ร่วมกัน เวลา ตี 2 เข้าพักค้างคืนที่คอนโดแห่งหนึ่งของเพื่อนที่มาจากสถานบันเทิงด้วยกัน และมีเพื่อนอีก2คนจากห้องตรงข้ามเข้ามาร่วมดื่มสุราด้วย วันที่ 25 พฤศจิกายน เวลา 12 น.ออกจากคอนโดเพื่อนกลับที่พักโดยใช้บริการแกร็บคาร์คันที่2ถึงเวลา 13 น.แล้วใช้บริการแกร็บคาร์คันที่3ไปห้างสรรพสินค้าอยู่ในห้างตั้งแต่เวลา 15:30 น.ถึง 20:30 น.ชมภาพยนตร์ กินอาหารและเดินซื้อของ จากการติดตามดูกล้องวงจรปิดใส่หน้ากากอนามัยเป็นส่วนใหญ่ แล้วใช้บริการแกร็บคาร์คันที่ 4 กลับคอนโด วันที่ 26 พฤศจิกายน เวลา 15:30 น.ใช้บริการแกร็บคาร์คันที่ 5 ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนเนื่องจากยังมีอาการป่วย โรงพยาบาลซักประวัติเพิ่มเติมพบอาการไม่ได้กลิ่น มีอุณหภูมิ 36.9 องศาเซลเซียส เข้าได้กับโรคโควิด -19 จึงส่งตรวจเชื้อ ผลออกเวลา 22 น.พบเป็นบวก จึงส่งรักษาต่อโรงพยาบาลนครพิงค์ ผลตรวจยืนยันเป็นบวกเช่นกัน นายแพทย์โสภณกล่าวอีกว่าทางจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้าตรวจสอบและให้ทำความสะอาดแล้ว ทีมสอบสวนโรคกำลังติดตามผู้สัมผัส 326 ราย เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 105 ราย แบ่งเป็นชุมชน 65 ราย คอนโดผู้ป่วย 2 ราย คอนโดเพื่อน 2 ราย สถานบันเทิง 55 ราย ห้าง 6 ราย กลุ่มยานพาหนะ 40 ราย ผู้เดินทางข้ามแดนด้วยกัน 1 ราย รถตู้รถโดยสาร 34 ราย คนขับแกร็บคาร์ 5 ราย ผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ 149 ราย แบ่งเป็นในชุมชน 140 ราย สถานบันเทิง 2 ราย ห้าง 138 ราย และกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ 9 ราย โดยประชาชนที่อยู่ในสถานที่เดียวกับหญิงรายดังกล่าวในช่วงเวลาเดียวกัน หรือสงสัยว่าอาจสัมผัสหญิงรายดังกล่าว สามารถเข้ารับบริการตรวจหาเชื้อโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และแนะนำให้ปฏิบัติตัวป้องกันการแพร่เชื้อโดยสวมหน้ากากตลอดเวลา เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆ และสังเกตอาการทางเดินหายใจทุกวันจนครบ 14 วัน นายแพทย์โอภาสกล่าวต่อว่าในรอบ 2 เดือนที่ผ่านมามีกรณีการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 หลายเหตุการณ์ในประเทศไทยให้เรียนรู้ 9 กรณีคือ 1. ชาวเมียนมาติดเชื้อชายแดนอำเภอแม่สอด 5 รายในครอบครัวเดียวกันขณะนี้สถานการณ์ปกติแล้วมีการขนส่งสินค้าข้ามแดนปลอดภัยแบบ Safety Zone ตรวจหาเชื้อพนักงานขับรถทุกสัปดาห์เมื่อเจอผู้ป่วยส่งกลับไปรักษาถือเป็นต้นแบบให้ด่านชายแดนอื่นๆ 2. หญิงชาวฝรั่งเศสที่เกาะสมุยเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศที่สถานกักกันที่รัฐกำหนด พบปัญหาระบบระบายอากาศมีการปนเปื้อนเชื้อจึงต้องเข้มในมาตรการทำความสะอาดและตรวจสอบระบบ ระบายอากาศโดยสัปดาห์หน้าจะเข้าไปตรวจสอบอีกครั้ง 3. ชาวเมียนมาที่ลักลอบเข้าเมืองที่จังหวัดพัทลุง เบื้องต้นให้ข้อมูลว่าเข้าทางอำเภอแม่สอดและเดินทางไปจากสงขลาจากผลสอบสวนโรคได้ข้อเท็จจริงว่า มาจากชายแดนมาเลเซียเป็นประสบการณ์ว่าข้อมูลที่ได้ครั้งแรกอย่าปักใจเชื่อทั้งหมด เนื่องจากผู้กระทำผิดกฎหมายมักไม่บอกความจริง การสอบสวนโรคต้องอาศัยหลักฐานหลายๆ อย่าง โดยชายแดนยังเป็นจุดสำคัญที่ต้องระมัดระวัง 4. ชายอินเดียที่กระบี่มาตรวจโควิด -19 เพื่อสมัครงานมีการเดินทางไปหลายจังหวัดทำให้ต้องระดมทีมสอบสวนโรค เมื่อติดตามผู้สัมผัสทุกรายผลเป็นลบคาดว่าเป็นการติดในประเทศ จากการถอดรหัสพันธุกรรมไวรัสทั้งตัวเป็นเชื้อโควิด -19 จริง แม้มีเชื้อปริมาณน้อยจึงอาจเป็นการติดเชื้อนานแล้ว บ่งบอกว่าคนเคยติดเชื้อยังตรวจเจอได้แต่ไม่ไปติดคนอื่น อนาคตอาจเจอกรณีนี้พอสมควร 5. ทหารเกาหลีในการประชุมมีการใส่หน้ากากเว้นระยะห่างอย่างดีทำให้ติดตามผู้สัมผัสมากักกันและได้ตรวจทุกราย ผลไม่พบเชื้อและได้รับความร่วมมือจากเกาหลีในการประสานข้อมูล พบว่ารายนี้พบเชื้อค่อนข้างน้อย เมื่อตรวจซ้ำผลเป็นลบอาจเป็นการติดเชื้อก่อนหน้านี้นานแล้ว 6. รัฐมนตรีฮังการี ตรวจเจอตั้งแต่วันแรกจากการวางระบบทำให้ตรวจจับได้รวดเร็ว และการร่วมมือระหว่างประเทศโดยไทยส่งข้อมูลให้ทางกัมพูชาทำให้ตรวจเจอเชื้อที่กัมพูชาเพิ่ม 3-4 คน ส่วนท่านทูตฮังการีที่ติดเชื้อเนื่องจากสัมผัสใกล้ชิด แต่มีการกักตนเองและใส่หน้ากากทำให้ไม่มีการแพร่เชื้อต่อ 7 ชาวเมียนมาลักลอบเข้าเมืองในค่าย อุ้ม เปี้ยม อำเภอพบพระปริมาณเชื้อค่อนข้างน้อยอาจเป็นการติดเชื้อนานแล้วผู้สัมผัสในค่ายให้ผลเป็นลบ 8 หญิงอายุ 17 ปีชาวไทยเมียนมาเป็นโรคพุ่มพวงมารักษาที่ไทยเป็นการติดเชื้อจากชายแดนและลักลอบเข้ามา และ 9 ล่าสุดหญิงไทยอายุ 29 ปีที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นการลักลอบเข้ามาเช่นกันโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่จะประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์และตรวจสอบเพิ่มเติมสิ่งที่เรียนรู้จากเหตุการณ์ทั้งหมดคือการใส่หน้ากากสม่ำเสมอในพื้นที่สาธารณะเป็นสิ่งจำเป็นช่วยป้องกันโรคได้และการสอบสวนโรคได้รวดเร็วเนื่องจากร้านค้าอาคารพื้นที่สาธารณะมีกล้องวงจรปิดช่วยติดตามการสแกนไทยชนะแต่จุดเสี่ยงคือชายแดนยังคงต้องเข้มงวดเฝ้าระวังการลักลอบโดยขอให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนช่วยกันเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังด้วยหากพบผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศไม่ถึง 14 วัน ไม่ได้กักตัวให้รีบแจ้งเจ้าพนักงานควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสกล่าว ขอบคุณข่าวสดออนไลน์